สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ก็เปิดคลิปมากับพรหลวงพ่อโตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ของที่สวนเองนะคะ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีบอนมาให้ชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ สวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้เลยนะคะ มีบอนมาให้ชมมาให้เลือกชมหลายสายพันธุ์เลย สามารถสะสมกันไว้ได้นะคะ ก็บอนสีที่สวนวันนี้มีมาแบ่งก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถโทรได้แล้วก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลย ก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อันนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวจะป้ายมา อันนี้ให้ไป 60 นะคะ เจ้าสาวใบแข็งค่ะ อันนี้ก็เป็นพรหลวงพ่อโตนะคะ ใบแข็งใบหนา อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ พรหลวงพ่อโตนะคะ จะเป็นชมพูกระดูกดำนะคะ อันนี้เป็นซับพนมนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 70 บาทนะคะ เป็นไม้ตามหาเหมือนกัน ใครชื่นชอบไม้กระดูกนะคะเนี่ยกระดูกจะเข้มนะคะซับพนม อันนี้เป็นเจ้าเงาะนะคะ ฟอร์มไม่สูงแล้วก็นี่เลย มีหูทุกใบนะคะ เจ้าเงาะอันนี้หนูขออยู่ที่ 70 บาทนะคะ สีเขาก็จะออกโทนนี้เลย กัดหูใต้ใบจนใบม้วนเลยนะคะ อันนี้เป็นนพเก้านะคะนพเก้าอันนี้ด่างสวยป้ายสวยนะคะ ใบเขาจะออกผิวๆด้วย อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เป็นคุรุเทพบุตรนะคะ กับอสงไขยเราดูแทงหน่อกันนะคะ มีหลายหน่อเลยนะคะนี่อย่างคุรุเทพบุตร3หน่อแล้วก็อสงไขยอีกนะคะกัดสี อันนี้ขออยู่ที่ 150 นะคะ คุ้มมากได้หลายต้นค่ะในกระถางนี้นะคะ2สายพันธุ์ อันนี้จะเป็น นารีแช่มช้อยนะคะ กับรวยล้นฟ้า อันนี้ให้ไป 90 นะคะ2สายพันธุ์ใน 1 กระถางเลย อันนี้เพชรสุวรรณโชตินะคะ กับอันนี้จะเป็นมะปรางทองนะคะนี่อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 130 บาทนะคะ ได้2สายพันธุ์เลย เพชรสุวรรณโชติก็จะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ค่ะอันนี้เจอบันดาลซับมา1ต้นนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่100นะคะ อันนี้สวยมากมาเป็นกอเลย องค์หญิงท้อฝันกับนางวิชุดานะคะ อันนี้ขายแพ็คคู่เลย ให้ไปอยู่ที่150 บาทนะคะ องค์หญิงท้อฝันก็เนี่ยค่ะ แทงหน่อหลายหน่อเลยนะคะ อันนี้เป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ กัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นโวคาโนแผงนะคะ หรือโวคาโนแผง ก็เขาจะไม่ด่างมานะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ มี2หน่อด้วยกันนะคะ2ต้นในกระถางเลย นี่นะคะอันนี้เป็นท้าวมโหธรเทวีนะคะ หรือนางมโหธรเทวี อันนี้ก็เป็นเพชรมณีที่จะกัดชมพูได้ทั้งใบใบแข็งนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่แพ็คคู่ขอ 110 บาทค่ะ อันนี้ My Love นะคะ 60 บาทนะคะ My Love สีหวานๆชมพูชมพูนะคะ อันนี้ก็เพชรสีปทุมนะคะ เพชรสีปทุมไม้กัดสีนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 บาทนะคะ เพชรสีปทุม อันนี้ก็เป็นทองสำริดนะคะ สีเริ่มกัดแล้ว ทองสำริดจะออกสีแบบกัดออกอมส้มๆหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไป 60 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นขุมทองนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ขุมทอง อันนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะคะ ใบกลมตับเดือน อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 นะคะ เดือนสิงหา อันนี้เป็นไก่สยามนะคะ เป็นแบบไม่ด่าง อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ 70 บาทนะคะ อันนี้มีปีกหงนะคะ ลูกไม้นะคะ ออกส้มๆนะคะ ใบไม่โต แล้วก็อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่เป็นไม้ติดด่างนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ด่างหลุดนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 นะคะ กระถางนี้ อันนี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะ แต่ด่างนะคะ แต่ว่าเขาหน้าแผงก็คือน่าจะออกเขียวนะคะ แล้วก็อยู่กับทองพันช่างนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทค่ะ อันนี้พระยาพานทองนะคะ สีออกชมพูสดๆเลย อันนี้ให้ไป 100 นะคะ หน่อมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นสุขสมใจปองอยู่กับแหลมทองนะคะ คู่นี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ แพ็คคู่เลย อันนี้จันฉายนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ นี่แอบมีศึกษาศาสตร์เพิ่งแทงหน่อมาด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นสบายนางฟ้านะคะ มาเป็นฟอร์มกอเลย อันนี้ขออยู่ที่ 160 บาทนะคะ กัดสีแล้วค่ะ อันนี้เวลาโตขึ้นสวยนะคะ กัดชมพูแล้วฟอร์มไม้คอมแพค อันนี้สวยมากเทราปตีนะคะ อยู่กับทองประกายแสดนะคะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ 120 บาทนะคะ นี่อันนี้ลูกไม้ใบยาวของพ่อนะคะ สวยมากแล้วเขากัดลายดีนะคะ อันนี้เวลาตกพุ่มสวยนะคะ อันนี้ให้ไปโอ้มีหน่อค่ะ อันนี้คือสองต้นนะคะ ในกระถางนี้ ขออยู่ที่ 150 ค่ะ อันนี้นะคะเป็นหนุมานหาวนะคะ กับอรุณชนะนะคะ คู่นี้ให้ไปอยู่ที่ 200 บาทนะคะนี่หนุมานหาวเป็นไม้หายากนะคะ พื้นขาวทั้งใบเลย อันนี้เป็นไก่ฟ้าพญาลอจะคู่กับริมขอบฟ้านะคะ อันนี้ให้ไป 90 บาทนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สวยมากเป็นปราสาททองนะคะ อยู่กับใบไผ่ที่ออกสีแบบว่าสว่างสว่างหน่อยนะคะ เหลือบๆด้วย อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ อันนี้เป็นนกวายุพักนะคะ ตับรามเกียรติ์ต้นนี้ให้ไป 60 นะคะ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ ใบใหญ่ ๆ เลย แล้วเป็นไม้ที่ใบแข็งด้วยนะคะ อันนี้เป็นบ่อเงินนะคะ จะคู่อยู่กับนิลเสนนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ บ่อเงินโทนขาว นิลเสนก็จะออกเหลือบๆด้วย อันนี้จะเป็นเหลืองวันชนะกับบ่อเงินนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 นะคะ แพ็คคู่ค่ะ อันนี้ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะ ป้ายแดง อันนี้เป็นเพชรพลาน เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ ไม้เก่าทั้งคู่เลย เพชรพลานเป็นไม้กัดสี กัดชมพูตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะ ส่วนท้าวหิรัญนี่จะป้ายแดงมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้กระแจะจันนะคะ ใบไทยสีแดง อันนี้ขออยู่ที่ 50 นะคะ กระแจะจันนี่ค่ะ เม็ดเริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ภูพิงนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ ภูพิง อันนี้โชคล่ำซำนะคะ ต้นนี้ให้ไป 70 บาทนะคะอันนี้เป็นขุนไกรกับรักเอ่ยนะคะ รักเอ่ย รักเอ่ยไม่ป้ายนะคะ แต่มีลูกๆติดด้วยนะคะ ออกแดงๆนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นสีเบญจรงค์ไทยกับภูพิงนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 100 บาทค่ะ แพ็คคู่นะคะ สีเบญจรงค์ก็เริ่มกัดหน้าแล้วนะคะ อันนี้ม่วงมหาการนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ อันนี้เป็นนางสุชาดานะคะ มีหน่อแล้ว อันนี้ให้ไป 80 บาทนะคะ นางสุชาดา อันนี้เป็นเทพสถิตนะคะ มาพร้อมแทงหน่อเลย อันนี้ให้ไป 150 บาทนะคะ สีแจ่มมากนะคะ อันนี้เป็นม่วงมหาการนะคะ ม่วงเข้มเลย แล้วก็เม็ดชมพูกับไม้เหลืองเหลืองสุริยฉานนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 120 นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นชบาแก้วนะคะ ต้นนี้จะมี 1 2 2ต้นเลยนะคะ ในกระถาง 6 นิ้วแบบแพ็คคู่นะคะ อันนี้ให้ไป 280 บาทนะคะ สีหวานมากชบาแก้วเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นบัวหิมะนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ให้ไป 200 บาทนะคะ ทรงเขาจะออกแบบเขาเรียกอะไรอะกลางๆหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ คอมแพคสวยมาก อันนี้พราวนะคะ พราว อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ หนูขอ 70 นะคะ พราวกัดสีแล้วค่ะ อันนี้เรียกทรัพย์นะคะ ต้นใหญ่เลยพร้อมมีหน่อแล้วนะคะ นี่ ขึ้นแทงหน่อเรียบร้อย อันนี้ขออยู่ที่ 170 นะคะ เรียกทรัพย์นะคะ ใบเบ้อเร่อเลยเป็นบอนใบกลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นโทนแบบเหลืองส้มนะคะ นี่ลูกไม้ของที่สวนเอง อันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขานะคะ เป็น2ต้นคู่ในกระถางนะคะ อันนี้ขอ 200 บาทนะคะ หรือว่าใครอยากได้ต้นลูกตอนเด็กๆก็จะยังสีเหลืองนะคะ ตอนเด็กจะออกเหลืองหน่อยนะคะ ก็จะมีแบ่งด้วยเช่นเดียวกันต้นละ 50 นะคะ นี่ลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้หูยกเปิดชมพูนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ หูใบเขาจะดำลงไปนิดนึงแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นนายมั่นปืนยาวนะคะ ดูสีเขากัดเรียบร้อยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 80 นะคะ อันนี้ได้ 2 ต้นด้วยนะคะ แพ็คคู่อยู่ในกระถางเดียวกัน นี้เป็นซับอำนวยนะคะซับอำนวยให้ไปต้นละ 50 นะคะ มี 1 ต้นค่ะอันนี้ออกเปิดชมพู อันนี้เป็นเงินทองหน้าค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ สีเหลืองค่ะ อันนี้เหลืองสวยนะคะ ยิ่งอยู่นอกตู้ยิ่งแจ่มนะคะ เนี่ยหนูเลี้ยงไว้ตรงหล่อน้ำไว้ในถาดนี่เลยนะคะแดงเงาเงาชนะมารนะคะ มีลูกไม้สีหวานไปอีกหนึ่งต้น อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ชนะมารอันนี้เป็นม้ากันทกะนะคะ ตับพุทธประวัติอยู่กับไม้เก่า อันนี้หนูไม่รู้ชื่อนะคะหนึ่งต้น นี่อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 นะคะสองสายพันธุ์เลย อันนี้เป็นรักเธอเสมอแผงนะคะ จะไม่ป้าย แล้วก็มีนางรากสดแผงแดงอีกหนึ่งด้วย อันนี้ขอ 100 บาทนะคะ สีออกโทนแดงๆเข้มๆหน่อยนะคะ อันนี้สาวเมืองสิงห์นะคะ ที่จะกัดชมพูได้ทั้งใบนะคะ อันนี้เป็นไม้กัดสีให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ สาวเมืองสิงห์รักเอยกับลูกไม้โทนชมพูเม็ดชมพูเม็ดแดงนะคะ เม็ดแดงนี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ นี่หนูชอบเรียกลูกไม้นี้ว่าลูกไม้กำมะหยี่นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 140 บาทนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ ใบหนาใบแข็ง อันนี้จะเป็นลูกไม้ออกเปิดๆนะคะ อยู่กับนางวิชุดานะคะ อันนี้ให้ไป 100 บาทนะคะสองสายพันธุ์ อันนี้เพชรมณฑลนะคะ จะออกแดงเงาเงาแข็งหน่อแล้ว แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นไม้เหลืองนะคะ ชื่อเหลืองมณีรัตน์นะคะ อันนี้ขอ 100 บาทค่ะ อันนี้สีสวยมาก เศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 120 บาทนะคะ สีสวยมากเลยนี่ค่ะ อันนี้ได้3อุ้ย3หน่อนะคะ เนี่ยที่เห็นในกระถางเลย ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ที่หน้าสวยค่ะ หน้าออกส้มๆแดงๆนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทนะคะ อันนี้เป็นดาวเคียงดินนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ ดาวเคียงดินจะเป็นณเมืองนนท์ที่ไม่ปลายนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นพรมคีรีนะคะ พรมคีรีจะเป็นไม้ออกโทนชมพูเลยนะคะ พอโตขึ้นก็จะออกชมพูเข้มชมพูอ่อนเปิดๆกันนะคะ อันนี้เหมือนจะอยู่กับอยู่กับนางเกาสุริยาด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 100 บาทค่ะ อันนี้เป็นทองประกายแสดนะคะ สีออกแสดๆส้มๆนะคะ แล้วก็อยู่กับปราสาททองนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ นี่เลยแพ็คคู่คุ้มๆปราสาททองใบใหญ่นะคะ อันนี้สบายนางฟ้าสวยมากนะคะ แบบมาเป็นกอเลย สบายนางฟ้านะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีอรุณชนะไปด้วยโทนสีคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 150 นะคะ คุ้มมากๆ สบายนางฟ้าที่เห็นต้นตอนนี้มี 4 ต้นเลยนะคะ ในกระถางนี้นี่ค่ะ อันนี้เป็นเท้ารำไพแผงแดงนะคะ จะแบบแดงทั้งใบเลยนะคะนี่ใครชอบสีแจ่มๆอันนี้ขออยู่ที่ให้ไป90นะคะ อันนี้เทวีสุริยานะคะต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะ ก็จะมีหน่อมาแล้วด้วยนี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ออกเปิดๆมีหงเหินนะคะ เพิ่งแทงหน่อออกมาอยู่โคนต้น อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ นี่เม็ดสวยมากนะคะ หนูจำชื่อไม่ได้นะคะต้นนี้ขอเป็นรหัสขอควายแล้วกันนะคะ100 บาท อันนี้เป็นนารีบูรพานะคะ อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยทั้งกัดทั้งป้ายนะคะ ก็จะออกโทนชมพู อันนี้เป็นกนกพรนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะ อันนี้หริพุนชัยนะคะ มีหน่อแทงแล้ว อันนี้ขอ100นะคะหริพุนชัยนะคะ ไม้เก่าใบยาวนะคะ อันนี้ใบใหญ่มากนะคะ ราตรีประดับดาว ต้นนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้เท้ารำไพไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ เท้ารำไพป้ายสวยๆเลย อันนี้เป็นนางไหมนะคะ อยู่คู่กับลูกไม้ ลูกไม้ต้นนี้ก็เม็ดถี่ดีนะคะ นี่ ใครชอบนะคะ อันนี้ขอ70 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นนาคราชนะคะ กับอันนี้จะเป็นนี่การแดงมาเป็นพรหมฤาษีนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เลิฟที่คู่กับรวยล้นฟ้านะคะ อันนี้ให้ไป80นะคะ นี่วันนี้บางกระถางก็จะมี2สายพันธุ์นะคะ อย่างอันนี้มี2ต้นเลย อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่ตัวงามนะคะ มีหน่อแล้วด้วย แล้วก็อยู่กับน้ำโชคนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นใบไผ่นะคะ มี2สีด้วยนะคะ ในกระถางนี้ก็จะเป็นโทนเข้มเลย อันหนึ่ง แล้วก็จะเป็นโทนเหลือบแดง1อันนะคะ เป็นแพ็คคู่ อันนี้ขออยู่ที่120นะคะ เป็นใบอุ้ยหนูพูดผิดใบหอกนะคะ ใบหอกก็จะกว้างกว่าเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ กัดชมพู อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมาก ก็ขอเป็นรหัสขอไข่แล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ไม้ใบยาว อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับบวรจะเป็นโทนขาวเม็ดแดงนะคะ อันนี้เป็นพญาพันวังแต่จะออกแผงนิดนึงนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ให้ไป80 บาทนะคะ ใบผิวสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพวงซับนะคะ ที่ใบใหญ่ๆออกสีส้มอมแดงนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ80 บาทค่ะ สวยมาก ชื่อพวงซับนะคะ อันนี้กัญญาวัชระนะคะ อยู่กับอันนี้เป็นมนต์สวรรค์ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ กัญญาวัชระไม้ป้ายชมพูค่ะ อันนี้เป็นเทพบุตรนะคะ เทพบุตรใบแข็งนะคะ อันนี้ก็สีหวานด้วย ขออยู่ที่ต้นนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เทพบุตรค่ะ อันนี้จะเป็นชายชนนะคะ อยู่กับบอนเก่าไม่มีชื่อ ให้ไปกระถางนี้ขอ60 บาทนะคะ ชายชนก็จะป้ายมาให้เห็นแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ